สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาคอยเป็นสาวนาหาคู่บ่มี ทุกข์ละมาทุกข์แต่นอตาเฝ้ารอแฟนบ่พอสักทีทางนี้ตั้งแต่มันจา ดำนาจนแขนเป็นฝ้าหน้าบ่งามที่นางสาวไทย บ่ละมีไผจับจองเขาเราต้องข้ามไป จนละมาจนยากแท้ ไผบ่แน่บ่ให้ไอ้คิดสุดไหมเอิ้นได้ก็บ่หัน สามาอมแต่นอบุญบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทัน นอนฝันละผู้เดียวโศกเศร้า นอนเหงาละผู้เดียวมอมอบุญหน่อยบ่พอต้องน้ำตา สาวชาวนานาดำมือยังตามจองหา คอยมาคอยคน ไผสิมักกันมาที่ไทยที่นาสิยกให้ฟรีๆไผสนใจน้องสาวอย่ามัวหูเบาให้ข้ามาคุย ท่านมีก็เชิญเลยโลดอา สนใจก็เชิญมาโลดเจ้าน้องบ่เอาได้ค่าดอก สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาคอยเป็นสาวนาหาคู่บ่มี ทุกข์ละมาทุกข์แน่นอนตาเฝ้ารอแฟนบ่พอสักทีทางนี้ตั้งแต่มันจา ดำนาจนแขนเป็นกาหน้าบ่งามคือนางสาวไทย บ่ละมีไผจับจอง เขาเราต้องข้ามไป จนละมาจนยากแท้ไผบ่แน่ว่าให้ไอ้ที่สุดไม่เอิ้นได้ก็บ่หัน สามาอมแต่นอบุญบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทัน นอนฝันละผู้เดียวโศกเศร้า นอนเหงาละผู้เดียวมอมอบุญหน่อยบ่พอต้องน้ำตา สาวชาวนานาดำมือยังตามจองหา คอยมาคอยคนฮัก ไผสิมักกันมาที่ไทยที่นาสิยกให้ฟรีๆ คันสนใจน้องสาวอย่ามัวหูเบาให้ข้ามาคุยคันมีก็เชิญเลยโลดอา สนใจก็เชิญมาเลยจ้า น้องบ่เอาได้เงินค่าดอง น้องบ่เอาได้เงินค่าดอง
สวัสดีตอนเช้าครับ Good morning Guten Morgen 你好你好こんにちはこんばんは <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับผมหมวดอูครับชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติครับพี่น้องครับ ก็ เช้านี้ ใน ก็เรียกว่าอยู่บ้านสร้างเงินล้านด้วยออนไลน์ก็มาขึ้นหัวข้อว่า ไม่มีแผนการใดๆได้มาแบบฟรีๆแบบฟรีๆผิดเดี๋ยวไปพิมพ์ใหม่พี่น้องครับ แบบฟรีๆมันต้องแบบฟรีๆเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอเค รีบมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอเรามาเข้ามาเนี่ยเราเข้ามาใน ฮะเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ต้องขออนุญาตพี่น้องแป๊บหนึ่ง มันก็เรียกว่าใช้ Prism Live นะครับ ไม่มี แผนการ ใดๆ ได้ มา แล้วก็แบบเมื่อกี้ตกบอใบไม้ไปตัวหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ พอได้ตัวนี้ใช่ไหมพี่น้องพี่น้องก็กด enter แล้วก็ใส่สีลงไป ใส่สี พอใส่สีเสร็จปั๊บพี่น้องก็ ขยายเลยก็ได้ เสร็จแล้วก็กดดัน นะ พอกดดันพี่น้องก็เลือกลงมาเลย เสร็จก็เลื่อนเลยทีนี้ จะขึ้นบนลงล่างเอาลงล่างแล้วกัน โอเค สวยไหมครับพี่น้อง โอเคสวัสดีครับน้องอาร์ตครับ ถ้าฟังชัดเจนเนาะ ขอบคุณครับน้องอาร์ตนี่แฟนตัวยงเลย ก็ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ ที่มาเป็นกำลังใจ เนาะมาเป็นกำลังใจมา เขาเรียกว่า สร้าง กฎแรงดึงดูดไปในตัวเนาะ หนังสือพ่อรวยสอนลงทุน เศรษฐีลำดับที่55ให้ผมมานะครับให้มาเนี่ยถ้าบางคนได้มาบางคนก็ไปนอนหนุนหัว ให้มันออสโมซิสเข้าหัวก็มี บางคนซื้อมาก็เก็บไว้ในตู้ แต่ทำไมผมได้มาเสร็จผมถึงออกมา ก็เรียกมาส่งต่อ มาบอกเล่า มาส่งต่อมาบอกเล่าเรื่องราวที่ดีๆ <coughs> ฉากหลังผมเนี่ยพี่น้องดูสิ มันเป็นเนิน <coughs> หรือเขาครับพี่น้องทางขึ้นเขาครับ ทางขึ้นเขาคาที่ ตำบลปากทรง นะครับตำบลปากทรงอยู่ที่ พะโต๊ะ จังหวัด ชุมพร เขตรอยต่อกับจังหวัดระนอง ชันมากพี่น้องครับพี่น้องดูให้ดูด้วยตา ภาพที่ผมถ่ายมานี่ผมยืนแล้วผมถ่ายมันข้างบนทางที่จะเราเดินขึ้นไป ถามว่าถ้า คุณไม่มีประสบการณ์ไม่มีความชำนาญอยู่ๆคุณจะขึ้นไปเนี่ยถ้าขับรถไม่มีประสบการณ์เนี่ยตกหน้าผานะครับ ดีไม่ดีขึ้นไปเนี่ยเคงเกียร์รถมันก็ถลายลงมา ทำให้เกิดอันตรายได้ เนาะ แล้วไม่มีแผนการใดได้มาแบบฟรีๆเหมือนกันกับการขึ้นเขาไหมครับใช่ครับ พี่น้องกว่าจะขึ้นไปถึงยอดดอยเนี่ย พี่น้องต้องก้าวใช่ไหม ก้าวทีละก้าวสองก้าวสามก้าวแล้วแต่ก้าวสั้นก้าวยาวแต่การก้าวแต่ละก้าวเนี่ยทำยังไงล่ะ จะให้พวกเราไปถึงเป้าหมาย แบบมีความสุข แบบสนุกสนาน พูดง่ายหลายๆสิ่งหลายอย่างกับแบบกันหรือบางคนจะไปแบบเขาเรียกว่าตัวเองเก่งมากก็แล้วแต่บางคนเลย นั่งเครื่องไปถึงยอดดอยแล้วก็หย่อนตัวเองลง อันนี้เขาเรียกว่าความสามารถพิเศษหรือบางคนไหมครับ อาจจะใช้ลมบินก็ได้บินแล้วก็ไปลง แต่ถามว่าถ้าคุณลงไปเจอมงเจอไม้ไปเจอหน้าผงหน้าผาสารพัดเยอะแยะ เพราะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องมีการลงทุนทั้งนั้นนะครับ ลงทุนยังไงเมื่อกี้ ตัวเนี้ย ตัวมูดเนี่ย ถามว่าอยู่ๆผมจะจับมาเสร็จมาบีบหน้าปูดปูดปูดนี่มาให้พี่น้องนะ ได้ไหม บางคนบอกได้บางคนบอกไม่ได้ ใช่ที่บางคนบอกไม่ได้เพราะว่าคุณยังไม่ได้ซื้อ แต่คนบอกบางคนบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไร พอซื้อมาแล้วเสร็จไม่กล้าออกหน้ากล้อง นะพอซื้อเสร็จแล้วไม่กล้าออกหน้ากล้องแสดงว่าอะไรครับคนที่จะมาชมเห็นไหมไม่เห็น ทำไงถึงจะได้ ไปซื้อมา แล้วก็มาใช้ดูที่ว่าเมื่อกี้ล้างหน้าเป็นไงพี่น้องดู ก่อน ตอนที่ผมเข้ามาใหม่กับตอนนี้หน้าตาเป็นไง แสดงว่าการลงทุนเราต้องซื้อมาใช่ไหมครับ ซื้อมาถึงจะได้ตัวนี้ ถามว่าตัวนี้ เราต้องผลิตเองไหมครับ ไม่ต้อง แต่ทำยังไง จะให้พวกเราเป็นเจ้าของ มีส่วนร่วมการเป็นเจ้าของการเป็นเจ้าของกิจการ การจะเป็นเจ้าของร่วมการจะเป็นกิจการแสดงว่าพี่น้องต้อง ลงทุน มันไม่มีแผนไหนได้มาฟรีๆอยู่ๆปั๊บน้องอาร์ตพี่ขอ LPF สักรหัสได้ไหมอย่างเงี้ย ไปถามน้องอาร์ต ถามว่าน้องอาร์ตจะให้ไหม ก็ไม่แน่นะ น้องอาร์ตบอกโอเคให้เป็น ภาระนะไม่ใช่ภาชนะนะอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนธุรกิจของใครของมัน ธุรกิจของใครของมันเมื่อมาถึง เขาเรียกว่าการถือครอง การเป็นเจ้าของ เมื่อการถือครองการเป็นเจ้าของเนี่ยการจะเป็นเจ้าของได้ ลงทุน ลงแรง เวลา ทุนคืออะไร บาทหนึ่งได้ไหมผู้หมวดได้2 บาทได้ไหมได้ ได้อะไร1 บาท2 บาทก็ลงทุนจ่ายเลยจ่ายค่าเน็ต <laughs> ผู้หมวดค่าเน็ตบาท2 บาทบ่มีดอกย่างกี่ไรก็100 200 300 400คือมองให้พี่พูดให้พี่น้องมองเห็นว่าการจะมีเน็ตเนี่ย ซื้อโทรศัพท์มาพี่น้องก็ต้องจ่ายค่าเน็ตถ้าไม่จ่ายค่าเน็ตพี่น้อง ก็จะมาไลฟ์สดไม่ได้ก็จะมาถ่ายรูปก็ไม่ได้ก็จะไปเล่นไลน์ก็ไม่ได้เล่นเฟซก็ไม่ได้เล่น YouTube ก็ไม่ได้เพราะอะไร เพราะไม่มีเน็ต อ่ะ ใช่ไหม จ่ายค่าโทรศัพท์จ่ายค่าเน็ต ลงทุนไหมลงทุน ซื้อโทรศัพท์มาพี่น้องก็ต้อง แต่ละเดือนแต่ละเดือน
เอากาแฟไหมพี่
ได้ครับ ขอบคุณครับผบ.ทบ.ผมจะชงกาแฟมาให้ กาแฟตัวไหน ก็นี่แหละครับ กาแฟคอฟฟี่ไนน์ ผบ.ทบ.ก็เรียกว่าผู้กำกับผู้ควบคุมการแสดง <laughs> หนังสือเล่มนี้นะยังไงครับพี่น้องครับหาซื้อได้ที่ CS Book เนาะแต่ที่ผมออกมาบอกเนี่ยก็คือเศรษฐีลำดับที่55เขาพัฒนาตัวเอง เขาสร้างสรรค์ตัวเองเขาสร้างตัวตนจากศูนย์ จากที่ไม่มีอะไรเลยจากเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกจ้างประจำอยู่ที่การไฟฟ้า แล้วเวลาที่เขา เหลือจากการไฟฟ้าออกจากทำงานเขาก็ไปรับซื้อของเก่าจากบ้านนู้นบ้านนี้เอาเสื้อผ้าไปแลกนู่นแลกนี่เสร็จแล้วไปครับ เขาก็ไปทำการตลาดก็คือไปวางขายของอยู่ที่สนามหลวงสมัยที่ สนามหลวงยังเป็นตลาดนัดอยู่ ช่วงที่เขารอลูกค้า เศรษฐีลำดับที่55บาทขอบคุณครับ เศรษฐีลำดับที่55บอกช่วงที่รอลูกค้า ช่วงที่นั่งรอ เขาเปิดร้านแล้วนะ เขาเปิดร้านช่วงที่นั่งรอเขาก็ไปหาหนังสือมา ไปเรื่อยๆหลายๆหลายที่ก็ไปเจอหนังสือดีๆก็หยิบหนังสือมาอ่าน พอหยิบหนังสือมาอ่านเสร็จเขาก็ได้มาก็มีอยู่3เล่ม ก็นี่ พ่อรวยสอนลงทุนเล่มหนึ่ง เศรษฐีชี้ทางรวยนโปเลียนฮิล ก็อ่าน พออ่านเสร็จก็เลยรู้แนวทางว่าการลงทุนกับ การทำมาค้าขายอยากจะให้พวกเรา ไปก็เรียกว่าเจริญก้าวหน้าแบบยุคทันสมัย ก็คือทำระบบเครือข่าย มีเลยพวกหมวดนี้ เราก็ทำระบบเครือข่ายพอทำระบบเครือข่ายเสร็จปั๊บเป็นไงครับ สิ่งหนึ่งที่เขาได้มาก็คือเขาแบ่งสตังค์ เขาแบ่งเงินลงทุน อาจจะเป็น4หรือเป็น5ส่วนก็แล้วแต่นะครับ คือ4ยังไงผู้หมวด4ยังไงน้องอาร์ต ก็ใช้หนี้ ฝังดินทิ้งน้ำให้ศัตรูอันนี้4แบบเด้ อันนี้4แบบตามไหนตามสมัยผมเคยได้ยินนิทาน นานมาแล้วปีพ.ศ. 2534 นิทานเรื่องนี้ผมได้ยินปีพ.ศ. 2534 รอง ผู้กำกับคนหนึ่ง เขามาเล่าให้ฟังตอนที่เป็นนักเรียน ก็บอกว่า เวลาได้สตังค์มา แบบบริหารจัดการสตังค์แบบไหนแบบมีความสุข ขออนุญาตนะครับขออนุญาตดื่มกาแฟ คอฟฟี่ไนน์ บำรุงสายตาบำรุงข้อเข่า55ยังไม่ต้องใช้แว่นเลย <laughs> ออกมาไลฟ์สดก็ไม่ต้องใช้แว่นใช้อะไรพิมพ์หนังสือหนังหาดูได้ เขาก็ออกมาเล่าให้ฟังว่า เขาก็ไปเจอหนังสือเจอตำราแต่ก็มาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงจะบริหารการเงินแบบมีความสุขก็มี ใช้หนี้ฝังดินทิ้งน้ำให้ศัตรูก็มาเล่าให้ฟังโอ้เขาเล่าสนุกสนานครับน่าติดตามก็จำได้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534 ช่วงที่ผมเป็นนักเรียนผล ปัจจุบันก็พอมาเจอหนังสือเล่มนี้ แล้วพอมาเจอหนังสือเล่มนี้ ประกอบไปเจอไหน ไปเที่ยวฮ่องกงครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่1ไปกับ ตอนเป็น รู้สึกจะเป็นยศตอนนั้นรู้สึก10ตำรวจโทมั้ง นะครับก็เกิดจากการที่ ผู้บังคับบัญชา เห็นว่าพวกเราทำงานดีก็เลยพาไปดูงานการทำงานของตำรวจฮ่องกง เนาะไปดูงานตำรวจฮ่องกงไปดูรถไฟฟ้า ตอนนั้นไปรู้สึกจะไปปีพ.ศ. 2529 ปีพ.ศ. 2529 ได้ไปฮ่องกง ครั้งแรก นั่งสายการบินญี่ปุ่น JSL เอ้ย Japan Airlines พูดง่ายคือช่วงนั้นก็ เบื้องต้นเราก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษหัดพูดภาษาอังกฤษ มันมีเรื่องน่าตลกเรื่องหนึ่งตลกหรือไม่ตลกไม่รู้ก็คือเราเอาวัฒนธรรมของบ้านเราเนาะ การเข้าแถว หลังจากนั้นลงไฟใต้ดินเสร็จของฮ่องกงจากฮ่องกงจะไป อีกเกาะหนึ่งก็เรียกเกาะฝั่งฮ่องกงกับเกาะเกาลูนมั้ง เขาก็พาเราไปนั่ง ตอนนั้นท่านพิสิทธิ์โปยลุงรวดพาไปผมก็ไปเขา ไปเสร็จผมเป็นคนที่ถือสัมภาระ ในทีมงาน <coughs> พอไปเสร็จก็รถไฟใต้ดินก็วิ่งมาจึ้ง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 มา <coughs> พอจึ้งจึ้งมาแล้วก็เข้าแถวรอใช่ไหมครับ ก็ ลองพิสิทธิ์ท่านอยู่ข้างหน้าแล้วก็คุณนายแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆผมอยู่ท้ายสุด พอผมอยู่ท้ายสุดสักพักหนึ่งครับมีผู้หญิงท้องคนหนึ่งชาวฮ่องกง ก็เดินมาต่อแถวผม ต่อแถวข้างหลัง ความมีน้ำใจ ก็เรียกว่าความมีน้ำใจเนาะเราก็ ขยับออกให้เขามาต่อ กับ รู้สึกจะเป็นต่อกับผู้สารวัตรสำเนาต่อหลังสารวัตรสำเนา พอรถไฟมาเปิดประตูปั๊บเขาก็เดินขึ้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 นไปครับ พอผู้หญิงคนมีท้องขึ้นไปเสร็จประตูปิดชึบเลย ผมขึ้นไม่ทันครับพี่น้องทำไง ใต้ ดินนั้นมันมีแต่ภาษาจีน ภาษาอังกฤษไม่มี พี่น้องลองนึกดูเราไม่เคยไปสถานที่นั้น เราจะอยู่รถไฟมันก็ไปก่อนแล้วทำไง กูวิ่งตามครับ จะวิ่งตามในรถไฟใต้ดิน ทำไง จะวิ่งตามในรถไฟใต้ดิน โอ้โหผมก็มอง ไปที่หน้าต่างของรถไฟครับคุณนายก็ยกให้2 นิ้ว โอ้โหทุกคนบอกเออลิโพสู้ๆใช่ไหมผู้หมวด2 นิ้วอ่ะเราก็ลองมานึกดูทำไงอ่ะตายแล้วก็กลับมาคิดเอ๊ะ2 นิ้วหมายความว่ายังไง ก็ต้องกลับมาคิด พอกลับมาคิดเรามองซ้ายมองขวามันมีแต่คนผู้ง่ายคือคนฮ่องกงเท่านั้นมีแต่พูดภาษาจีนแล้วเราพูดไม่ได้จะทำไง เราก็คิดอยู่มีอยู่2 แผน แผนแรกก็คือในกระเป๋าเราก็มีนามบัตรของโรงแรมบอยสเก๊าท์อยู่แล้วก็สตังค์จะขึ้นบันได นั่งแท็กซี่กลับ แผนที่2ทำไงเอาลองดูหรือจะไปขบวนที่2ทีนี้เขาไปขบวนที่2แล้วเราจะไปลงยังไงขบวนที่2มันวิ่งแต่ใต้ดินตลอด พอคิดได้อีกนี่แผนที่3มี3แผน ขึ้นไปเหอะขบวนไหนก็มาแต่ต้องลงสถานีที่2เอาละทีนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้ นะ มันน่าจะเป็นสถานีที่2รถไฟก็มาตึ้ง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 มาเสร็จผมก็ยืนก่อนเพื่อนเลยทีนี้ ไม่ยอมให้ใครต่อท้ายละขึ้นก่อนปั๊บประตูเปิดปึ๊บผมขึ้นเลยครับ พอขึ้นรถไฟมันก็กึ้งกึ้งก็เหมือนในบ้านเราถ้าภาษานั่นก็จะมีภาษาบ้านเราก็ extension cheese the next station รังสิต next station next station บางซื่อ next station อย่างเงี้ยนะ แต่ภาษา ญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ภาษาจีนผมฟังไม่รู้เรื่องว่าอย่างไรก็บอก มันก็มาพอผ่านสถานีแรกเสร็จมันก็จอดภาษาจีนงงงงงงอะไรนะครับจอดผมก็มองหาไม่เห็น พอไปสักพักหนึ่งไปเรื่อยๆครับปื๊ดรถไฟก็วิ่งยึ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 งของมันนะครับใจผมก็เต้นตุบตับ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 อยู่ พอเข้าสถานีที่สองเอาละครับพี่น้องเริ่มยิ้มได้เพราะอะไรครับ เพราะคนที่ไปกับเราเขายืนเรียงแถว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 เพื่อที่จะให้เรามองเห็น ดีใจแล้วบางคนเห็นสารวัตรนอเห็นอ้ายกมือใส่ละข้างล่างเอานะนั่นแหละครับเป็นสถานีที่สองผมขึ้นลง ทุกคนมาแสดงความดีใจโอ้โห เก่งมาก สุดยอดมากเขาเรียกว่าใช้ อะไรนะ เขาเรียกว่าใช้นอกจากใช้สมองเขาเรียกใช้อะไรวิสัยทัศน์และใช้อะไรต่างๆเขาเรียกเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส พี่น้องครับ วันนี้ที่ผมมานำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องว่าไม่มีแผนการใดๆได้มาแบบฟรีๆเนี่ย แสดงว่าพวกเราต้องลงสนามนะครับ ลงในสนามแข่ง ลงในสนามแข่งที่นี้ทุกวันทุกวันลงสนามไม่ใช่ไหมใช่ ทุกวันที่คนลงสนามแข่งหนูครับ ทุกวันนี้พวกเราอยู่ 90% 95 เลยอยู่ในสนามแข่งหนู สนามแข่งหนูก็คือหมายความว่าไงทุกคนต้องวิ่ง ออกกำลังกายวิ่งวิ่งต่อสู้กับชีวิตตลอดแต่ผลที่ได้มามันเท่าเดิม แสดงว่าพวกเราโดนคนอื่นกำหนดไว้ อ้าวจริงป่ะ ยกตัวอย่างง่ายงานข้าราเกี่ยวกับข้าราชการงานประจำ ลูกจ้างเนี่ยก็คือพวกเรายังอยู่ในวงจรของ สนามแข่งหนูอยู่ ทำ สิ้นเดือนถึงจะได้สตังค์มา สิ้นเดือนถึงจะได้ค่าจ้างนั่นพวกเราอยู่ในสนามแข่งหนู แล้วทำยังไงล่ะพวกเราถึงจะออกจากสนามแข่งหนูให้ได้ ไม่ต้องออกก็ได้แต่เอาอีกเงาหนึ่งอีกใบหนึ่งไปอยู่ใน Investor ได้ไหม ได้ครับ ในนี้ก็ได้ ใน AD ก็ได้มีหลายคนผมให้พี่น้องดู นี่ครับ เอาไปไหนแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้ เนี่ย คุณยศจันทนาเสวีเนี่ย60 ล้าน จากที่เขาสมัยก่อนเขาอยู่ในสนามแข่งหนูกับพวกเรา ปัจจุบันคุณยศไม่ต้องอยู่ในสนามแข่งหนูแล้ว60 ล้าน จากไหน จาก indeemproject เขาก็เป็นคนแนะนำผม เพราะนั้นช่วงนี้โอเคงานประจำอยู่เราก็ทำอยู่แต่อีกเวลาหนึ่งเราก็แบ่ง เวลามาหาฉันบ้างอุ้ยเพลงนี้เพราะนะ <laughs> แบ่งเวลามาศึกษาเรียนรู้การแบ่งเวลาก็คือการลงทุนครับพี่น้องครับ การลงทุนศึกษาก็คือ education ก็คือ 3E education การศึกษา exclusive class เงินเหลือ X อะไร3อย่าง 3E ที่ผมเคยมาพูดอยู่ในเล่มนี้ ลงทุนอันดับแรกก็คือการศึกษา วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็บอกเหมือนกัน สิ่งแรกที่พวกเราลงทุนก็คือการศึกษา ศึกษาให้เข้าใจครับว่า ตัว ไซส์ S 400 ถึง 5,200 ทำยังไงจะให้เกิดอย่างนี้ ศึกษาว่า 400 ถึง 40,000 ทำยังไง มันคือตำรา ตำราจากไหนผู้หมวดหนูเรียนมาตั้งแต่ป.1 จนฮอดจบปริญญาเอกเนี่ยบ่เคยมีเลยตำราเล่มนี้ เล่มใหม่ 1 กรกฎาคมปี 61 เล่มใหม่ก็คือเล่ม indeemproject ตำราที่พี่น้องจะต้องมาศึกษา นอกจากศึกษาแล้วพี่น้องได้ความรู้ได้ความสุขได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้มีสตังค์ใช้ได้มีการปลดหนี้ได้มีสุขภาพที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างได้มี ครอบครัวมีสังคม แล้วก็พี่น้อง ไม่ติดโควิด เอาไหมล่ะเอาแต่ถ้าไม่เอาถ้าเหมือนเดิมก็ยังอยู่ในสนามแข่งหนู แต่ตัวเนี้ย แสดงว่าผู้หมวดออกจากสนามแข่งหนูหรือเปล่าครับ ขาหนึ่งก็อยู่ในสนามแข่งหนูขาหนึ่งก็อยู่ใน investor หมายความว่าอะไรผู้หมวดผมให้พี่น้องดู ขยายนิดนึงเนาะ <coughs> โอ้ไม่ใช่ เอาให้ดันหน้าผมก็แล้วกัน เอาไม่ใช่เอาแค่นี้ ตัวนี้คือกระดาน บิตครับ มันขึ้น 30,000 มีตัวไหนพี่น้องไม่ว่าจะเป็น BTC Ethereum อะไรต่างๆนั่นนะ มันก็ให้พี่น้องเห็น อันนี้ก็เรียก portfolio จะมีตัวนี้ได้ด้วยได้ไง อยู่ๆมันขึ้นมาได้เหรอไม่ครับ แล้วพี่น้องทำไง เนี่ยนะครับ แล้วทำไงผู้คน เบื้องต้น เราก็ต้องศึกษาก่อน ผมใช้เวลาประมาณ7 วัน แต่น้องที่ทำงานใช้เวลาชั่วโมงเดียว เด็กยุคใหม่น้องบิ๊กเขาใช้เวลาชั่วโมงเดียวในการที่จะเข้าไปอยู่ในกระดาน Bitkub แต่ผมใช้เวลา7 วันพี่น้องลองนึกดู แสดงว่าการลงทุนเหมือนกันใช่การลงทุนเหมือนกัน ทำไมคนอายุมากๆกว่าจะเข้าใจเนี่ยต้องใช้เวลานาน แต่ทำไมเด็กยุคใหม่ใช้เวลานิดเดียวไม่ถึงชั่วโมง เขาถึงได้ เหมือนกัน นั่นก็คือกระดาน Bitkub เพื่อที่เราจะเข้าไปอะไร เข้าไปถือครองไปซื้อเหรียญมาถือครอง ตอนนั้น ในกระดาน Bitkub นี่ตัวบิตคอยรู้สึกราคาประมาณ 900,000 ได้ยินข่าวก็คือ 900,000 แต่ยังซื้อไม่ได้เพราะอะไร เพราะยังไม่รู้ว่าจะเข้าไปกระดานไหน พอเข้ากระดานได้รู้สึกจะประมาณ 1,100,000 มั้งผมเข้าไปซื้อตอนแรกเท่าไหร่ครับใช้เงิน 2,000 บาท จากเงิน 2,000 บาท 3,000 บาทเราขึ้นมา 30,000 พี่น้องว่าใช้เวลากี่ แล้วมันดีขึ้นไป 30,000 นี่แสดงว่าเรารู้จักใช้คานผ่อนแรง ใช้เงินให้มันทำงานแทนเราก็เรียกว่าเราอีกฝั่งหนึ่งโดดออกจากสนามแข่งหนู ให้เงินมันทำงานแล้วก็คือเงินที่เราได้จากไหนครับ นี่แหละครับ เงินได้มาจากอินดีม ผมก็แบ่งบางส่วนทำไมเงินก็มันคือเงินเย็น ไม่ใช่เงินร้อนผู้หมวดเงินเย็นเอาเงินไปแช่ตู้เย็นบอกไม่ใช่ครับ หมายความว่าเงินนั้นที่เราได้มา จากการทำงานของเราเราแบ่งเอาใช้หนี้ฝังดินทิ้งน้ำให้ศัตรู ที่ว่าไปนั่นแหละพี่น้องก็แบ่งเอา แบ่งส่วนนี้ก็เอาไปซื้อ ตอนนั้นผมลงทุน 2,000 กว่าบาท ซื้อได้ก็ประมาณ 0.0000000 อะไรก็ว่าไป แต่ตอนเนี้ยวันนี้ ผมไปดูเมื่อกี้ ขึ้นมา 30,000 กว่าบาท จากลงทุนแค่ 2,000 กว่าบาท จาก 2,000 เราก็พัฒนาพอมี 500 มี 1,000 แล้วก็หยอดเข้าไปหยอดเข้าไป นั่นแสดงว่าอะไรครับเราเริ่ม ลงทุน ในสิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่สำคัญกฎวินัย พี่น้องต้องสำคัญก็คือหมายความว่า ซื้อถูก เวลาพี่น้องจะขายต้องขายแพง ขายแพงหมายความว่าไง พี่น้องซื้อตอนนี้ในราคาแค่ ไม่ถึงล้าน แต่พอมันขึ้น3 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน6 ล้าน7 ล้าน8 ล้านพี่น้องค่อยเทขายนั่นแหละก็คือกฎของ Investor ในอินดีมก็เหมือนกัน พี่น้องเข้ามาถือครองไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ๆรู้สึกจะเป็นตัวแอนมั้งแอนโทเค็น ของเก่าไม่ว่าจะเป็นตัว MPV ไม่ว่าจะเป็นตัวป๊อป ถ้าพี่น้อง รักษากฎก็คือกติกา เมื่อพี่น้องซื้อถูกเวลาพี่น้องขายก็ขายแพง นั่นแสดงว่าพี่น้องมีแผนการ ที่ดี ไม่มีแผนการใดๆได้มาแบบฟรีๆเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราซื้อ เราศึกษาเราเรียนรู้ แล้วลงมือทำ แล้วผลลัพธ์มันก็จะเกิด อย่าใจร้อนครับการจะเป็นนักวิ่งมาราธอน ที่สำคัญรักษาวินัย รักษาวินัยรักษากฎกติกามารยาทกฎจรรยาบรรณ ถูกกฎหมาย ทำง่าย ได้ไวได้เยอะ ถูกใจทีหลัง ขอให้ถูกกฎหมายก่อน เพราะนั้นวันนี้ผมผู้หมวดอู นำหนังสือเศรษฐีชี้ทางรวยมาตอน พ่อรวยสอนลงทุน กับเศรษฐีชี้ทางรวยยกอย่างพี่น้องมาดูพี่น้องก็เอาเวลาส่วนที่เหลือ <coughs> แบ่งเวลาไปศึกษาไปอ่านแล้วก็ หา ตัวไหนที่เป็นเครื่องมือที่สามารถทำให้พี่น้อง ที่บอกว่าถูกกฎหมาย ได้ไวได้มากได้เยอะได้เร็ว indeemproject ผมแนะนำหรือพี่น้องที่มีสิ่งดีๆก็เอามาแนะนำมาแลกเปลี่ยนกัน หลายๆคนจงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้าน หรือจะออกจากบ้านให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋า ทุกๆท่าน ทุกๆคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>